สำหรับวันนี้ใครที่เจอปัญหาว่ากินลูกตอไม่หมดแล้วก็มันเหี่ยวมันดำนะครับห้ามทิ้งห้ามสัตว์เลยนะครับวันนี้โกเบนมีเมนูมาแนะนำครับก็ให้เพื่อนๆเดากันก่อนนะครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เดาเผือก็เดาไม่ถูกนะครับว่าวันนี้โกเบนจะทำแกงอะไรใครที่รู้แล้วห้ามบอกนะครับไม่งั้นโกรธเลยเป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับที่หากินยากมากการทำแกงไม่ต้องรีบนะครับใจเย็นๆนะครับแนะนำว่าให้กินข้าวรองท้องไปก่อนนะก่อนแกงนะไม่งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ตายแกงนี้ใช้ไล่ซิงนะครับทางเห็ดทางปลาย่างนะครับก็ต้องใจเย็นๆค่อยๆแกะปลานะครับแกะกลางแต่เดี๋ยวจะกินยากนะครับเราทำเป็นชิ้นเล็กๆนะครับจะได้กินง่ายๆวันนี้โกเบนก็เลือกใช้เป็นกะทิสดนะครับแล้วก็เอาเครื่องแกงกะปิแล้วก็เกลือไปละลายในน้ำกะทิก่อนนะครับก่อนจะขึ้นตั้งไฟเพราะจะทำให้ไม่ร้อนด้วยนี่เป็นทริคของแม่เท้าครับที่นี่เพื่อนๆก็พอจะเดากันได้แล้วใช่ไหมครับว่าวันนี้ผมทำเมนูอะไรผมขอเฉลยเลยแล้วกันนะครับวันนี้ก็คือแกงกะทิเห็ดแครงปลาย่างนะครับจริงๆแล้วเห็ดแครงมีประโยชน์มากๆนะครับหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้เห็ดแครงมีโปรตีนสูงถึง